สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล คือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมคือมีน้องกันมานำจ้า
มื้อนี้เฮามาสี่คนครับมื้อนี้มากินตำข้าวปุ้นปูอัดครับ
ตำซั่วข้าวปุ้น
มา มื้อนี้มากินหยัง
ตำซั่วข้าวปุ้นปูอัดครับพอดีกำลังสิสว่างไข่นะครับฟังเสียงเพิ่นโลดครับ
มื้อนี้มาหยัง ฮะ
สบายดีพี่น้องนะครับ
มากินหยัง
ถามพี่น้องเฮาติ ถามมึงดู
มากินอยู่ไส
จักแล้วมากินอยู่ไสมื้อนี้
มากินอยู่สวน
มื้อนี้มากินอยู่ คอกเฟืองครับมื้อนี้ <laughs> แซ่บๆครับเป็น ทางแคบหมูก็มีครับมีตัวน้อยตัวใหญ่แน่
ตัวน้อยตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง
พี่ของแซ่บเฮามื้อนี้
ที่
หน่อไม้น้อยใหญ่ๆครับ
เว้าไทยแม่
ก็เดียวแคบหมูหน่อย
เอาแคบหมูน้อยหรือว่าสิกินทางนี้ครับ หมูแผ่นหมูแดดเดียวครับ
หมูหวาน
หมูหวานหมูหวานก็แม่นตำเผ็ดๆจวดๆคือเก่าครับมื้อนี้เป็นได้เซาไข้แล้วบ่ครับ
แมงวันนะอะไรอยู่
นึกว่าแม่นนึกว่าระเบิดติดโควิดครับบ่ได้ติดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยบ่ได้มาหลายมื้อแล้วคิดฮอดพี่น้องบ่ครับสัมภาษณ์ก่อน
ตรวจเบิ่งแล้วจ้ะ
คิดฮอดพี่น้องบ่ครับ
เออ ดึงผมเฮ็ดหยัง
มาครับแซ่บๆนำกันบาดนี้ น้องกันเจียวยังครับ
เอาแคบหมูหน่อย
เอาแคบหมูน้อย
ครับ
นี่แคบหมูน้อยเฮาแซ่บๆครับ
ไอ้
เอาคำใหญ่ๆครับมื้อนี้ แซ่บๆนี่
บ่ได้เป็นโควิดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
หมูหวานบ่นี่นะ โอ้เอาบ่หมูหวาน อ่ะ นี่เอาหมูหวานนำถือคนละข้างครับมันจะบ่ได้จับหลายเทื่อเอ้ย นี่ของแซ่บพอดำหน่อไม้ต้มหน่อใหญ่ๆครับ หน่อไม้ในห้วยครับ บ่แม่นกิมซุ่งแล้วก็บ่แม่นบงหวาน หน่อไม้ธรรมชาติหน่อไม้ป่า โอ้ยมันคือเกี่ยวยากแท้ โอ้ย
มื้อนี้แซ่บที่สุดเลยจ้ะน้องหมุนว่า
แซ่บๆครับ คำใหญ่ๆอึบ
แค่ใจเดียวเอง
อ ร่อย
ครับ
ไปทำมาอีกแล้ว
หน่อไม้หวานๆครับ เบิ่งข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมื้อนี้เป็นข้าวปุ้น
ต้มบ่จ้ะ
ต้มเอา เสร็จเลยยาวแหน่หน่อยครับ ไข่แต่ได้เนื้อตรง นี่โอ้ ยามมื้อแลงเบิดแดดก็เย็นมาเนาะ ลมว่อยๆแล้วครับมื้อนี้
ใช่พอกันนะ
มื้อนี้สิกินให้เบิดทุกอย่างเลยจ้ะ
แม่น
เดี๋ยวมันยาว
บ่เผ็ดบ่ส้มครับตำพอดีพอดี
ทางปูอัด
กรอบเป็นกรอบเลย นี่บ่ปูอัดเพิ่นว่า <laughs> ปูอัดซอยเบิ่ง โหบซองเลยครับ
ปลามาม่ากิน
หือ
หน่อไม้ก็แซ่บ แต่สู้แคบหมูบ่ได้จ้ะ
มักแตงน้อย
อืม
เอาให้หมูน้อยครับหมูใหญ่ครับ
แคบหมูหน่อย
อืม
โอเค อย่างท้าย อืม ลกปั๊บ
หน่อไม้หน่อเดียว กินได้เบิดเทือนครับ
เบิ่ง จักว่าจะเหลียงว่าไม่ติด
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวานครับ ต้มจนจืดพู้นแหละ เดี๋ยวโยนให้ไปครับ เดี๋ยวเพิ่นสิยาม
ฮะ
มาลองกัน
ฮะ
มากัน
มาเอื้อย หาง
อืม แซ่บครับ
แซ่บแรง
คันแคบหมูแฮ่งคักเนาะ
เห็นมันเป็นนักกัน
ต้มสองถุงสิเบิดบ่ครับมื้อนี้
อืม
โอ้ยพู้นน่ะเส้นนะครับทางยาว <laughs> เกือบฮอดเมืองฟ้าเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เว้าไปซั้นล่ะ
เลยเบิ่ง อือฮะ มา
เสียดายเนาะมื้อนี้บ่ได้เอาหมูยอมา
อืม เอาหมูยอมาแกมอะ
ไอ้แมวก็ ไปแล้ว
เอาแบบไหนครับ สั่งได้ครับ เอาแบบแผ่นน้อยหรือแผ่นใหญ่ครับเอาแผ่นใหญ่บ่
หน่อย ให้หน่อยแก
พี่น้องว่าบ่ได้พอระเบิดลายมือ เลาเป็นไข้ครับ กำลังไข้แหน่ มื้อนี้พามากินนำอยู่สวนเลยครับมื้อนี้
บ่มาเป็นโลกกลม
หือ
ใส่แหวน
อืม
แซ่บหลายจนบ่เว้าเลยจ้ะ
แคบหมูแซ่บบ่
เออใส่แหวนบ่
อือฮึ
<laughs> วงกลมคือแหวน แหวนกัน แหวนแม่กัน เอ้ยแหวนหัก
ฮอด
<laughs> นี่สิกับตะโกนฮะ
แหวนหักว่า
จิตทำแบบไร ทำแบบนี้เหรอ ทำแบบนี้เหรอโอ้ยเปื่อยเลย
อยู่สวนก็เย็นเนาะ กับบ่สู้ทุ่งนาครับ
สดชื่น อือหือ
<laughs> เบิดแล้วครับ เอายังครับ
กับ
เอาบ่ข้าวปุ้นน้ำพอดำข้าวปุ้น ทั้งสวงไข่เลย
ไม่คือ เอาอยู่นี้
แตงหน่อย แบบ บ่พอปุ๋ยปานใดเพิ่นว่า
แบบมินิ
พอดำที่คำถามพาไปดำพอดำได้บ่
<laughs> หวาน หึ
ไปน้ำพอดำได้บ่
ไปไส
ไปบ่อนแกง
สิเมือนำบ่ เขาเมือก็เมือ
อืม
เย่
มื้
เย่
อนี้พามาเบิ่งหานเฟืองมื้อนี้บ่มีบรรยากาศครับมื้อนี้
โอเค อิ่มแล้ว พอดำ
หึ
มาอีกแล้ว
<coughs> มาก็อย่ามันมาพี่น้องบ่เห็นแน่หั่นน่ะ
เอาน้ำใหม่กันนะเอื้อย
น้ำเย็นได้
น้ำเย็น
มันสิไข้คืน
เอาอีก
หึ อิ่มบ่
เอาเลย
เอาเลยว่าซั่น
เอาน้ำ กันไว้เป็นไข่
เอาน้อยหนึ่งนะครับ
เอาน้อยหนึ่ง
เอาน้อยหนึ่ง <laughs> เสียงยังมือๆอยู่กำลังไข้แน่ บ่ว่ากันครับช่วงนี้รักษาสุขภาพนำเพราะว่าเข้าฤดูฝนเนาะฝนฟ้าใหม่
ไรมัน ไปไรมัน ไป
ให้น้องกันผู้ใดครับ
อืม
อืม
นี่แหละ
เกิบเอื้อย
เอาให้มันได้มกเด้อมื้อนี้
เฮ้
มกมื้อแลงเฮามันบ่ฟัง
เอ้ย
มันสิเห็นเกิบเอื้อยด้วยนะ
ให้กับเอ้ยบ่ต้องอยู่ในนี้
พูดไทยหน่อยเกิบแปลว่าอะไร
รองเท้า
<laughs>
เกิบก็แปลว่าเกิบแล้วว่ะ
เอ้ยมันจะอยู่เกือบกันไหน
น้องกันเอาหยังครับบัดนี้
ฮะ
เอาหยังครับ
อิ่มแล้ว
เอา
วิอิ่มเร็วจังเลย
<laughs> อิ่มแล้วว่าซั่น
ไปนี้ไกลๆไปไกลๆอย่ามาอยู่ตรงนี้ไปไป ไปเลยไปไปไป
ไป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 
ไปเลยไปไปอย่ามาอยู่ในกล่อง
มันก็ยังออกน้ำนองกันเลย
ฮะ
ยังออกน้ำนองกัน
กำอยู่ทางนี้เลยเอามันมาทางนี้เลย
อืม
เดี๋ยวอะไรมันไม่อยากออกคลิปนั่นนะ เดินเขาเลยเดินกระติบเขา
มาออกคลิปนำ
เดินกระติบเขา
เฮ้ย
เกี่ยวโหด
คนหมาน
คนหนาอย่าง ก็เล่นบอกไงไปเบิ้ง หอมบ่
แคบหมูบ่
อืม
บ่
อิ่มครับ อิ่มอีหลี
อยากไปหาแบบกันนะ
ทันแล้วเลย
ฮะ
มันทันจบคลิปเลย
พอจบแล้ว เอากินแล้ว โอ้ยเอ้ยขี้เดียด
หวาน
ขี้เดียด ขี้เดียดเลย
กรอบครับ
อื้อหือพริก
จนยามมันได้เลย
คนมันหมาน
เอามีหน่อไม้สองหน่อบ่
แม่นจ้ะ
อื้อหือ คนมันหมาน
ฮะ
ไปฉีดตอนแล้ว
ดู
เอาบ่แนมอ่ะ
เอาเลยครับ
อย่าเบิ่ง ไอ้ลายคอนงาม เบอร์ ไอ้หุ่นไอ้ว่าขี่ ไอ้หุ่นพี่บ่า
เอาไปทั่วแล้วครับบาท แม่นอีหลีบ่
ไอ้หุ่น
สงสัยอยู่นี่
ไอ้หุ่นบ้าบาง
พอดำได้ใส่น้องกัน
ไอ้หุ่นเป็นฮะ
พอดำเด้อ พอดำเด้อ
บ่
อือหือ
ไอ้หุ่นที่เป็น ที่
โอ้
ไอ้หุ่นที่เต้นลิงให้เบิ่ง
แซ่บครับมื้อนี้ เฮ็ดให้เบิ่งดูเอาโซ่จักบาทแหน่แต่ว่าพี่น้องอยากเบิ่งอยู่บ่อยากเต้นลิงน้องกันเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเต้นอะไรเต้นลิง
อืม
อยากเบิ่งไอ้บุญเต้นบ่ ใครอยากเบิ่งไอ้บุญเล่นบอกให้พี่น้องกดไลค์ครับคลิปหน้าไอ้บุญสิเต้นให้เบิ่ง ฉลองแสนซับเต้นลิงแน่เนาะ เห็นบ่
แม่นจ้ะ
น้องกันก็สิเต้นลิงคือกันแนบมา
บ่
โอ้บ่ได้มานำกันหลายมื้อแล้วครับ <laughs> พี่น้องว่าขึ้นฮอดขึ้นถึงเอ้ามื้อนี้ก็พามานำส่วนมากก็เทียนไปกินอยู่ทุ่งนาเนาะ มื้อนี้พามาสวนครับทางหลังก็สวนหญ้าเลี้ยงงัวครับวิธีบ้านๆบางคนพี่น้องเพิ่นก็ถามมาเนาะขายของแน่เลี้ยงงัวนำครับแต่บ่าวระเบิดนี่เป็นผู้มาเฝ้างัวให้เด้อครับเพิ่นออกมานอนสวน เนาะ
<laughs>
เอาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับสนใจแคบหมูก็ ใต้คอมเมนต์ไว้เนาะ
แม่นจ้ะ ถ้ามีแคบหมูก็สิมี เล็ก ใหญ่ มีเบิดทุกอย่างจ้า
เอา
มีเบิดทุกไส้
แม่นไข่ก็มีครับเป็นไข่ลูกเป็ดไข่เวียดนามเนาะเพิ่นว่า
หมูยอ
โอ้ยหมูยอหอมแซ่บๆครับลืม <laughs> 10 ท่อนก็ราคาประมาณ350 บาทเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นทางเฮ็ดละโงกเทื่ออันมีเดี๋ยวนี้ก็อยากลาๆแน่ล่ะครับ
หอย
แม่นก็สิเป็นพวกเห็ดไข่เด้อพี่น้องเอ้ยออกมานี่จีหอมๆนะครับตำป่นเห็ดไข่ หอยนาก็มีหอยขัวครับยังบ่ทันเบิดอยู่เอากระเทียมโทนนำฝากนำครับฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำเด้อครับเด้อ
เอื้อยวันนี้เอื้อยกันเล่นกับเอื้อยแต่
เล่นเพียงครับ
ไอ้กระบุญ
เออบุญที่เมื่อแล้วได้
อยากเมื่อ
เมื่อนำบ่ เมื่อนำกันเนาะ มีหยังฝากตอนพี่น้องเฮาอีกบ่ครับ
บ่มี
บ่มี แซ่บๆจวดๆเลยครับมื้อนี้เอ้าบ่มีก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ